ย่านอายบ่อิ่มค่ะพี่น้องค่ะมา
บึงเนี่ยครับอายทวนๆเดียว
อายชวนๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นเนื้อ งัวบ้านเฮาเองเนาะจ้ะ
ว่าถึกใจเข้า
ฮ้อนคักบ่
ฮ้อนครับอุ่นแบบบางอย่างดีเลยครับ อายทวนๆนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้เรามาพบกับเล็กซ่าส์พาจ๊วดเนาะค่ะกะได้อายเพิ่นมาเล่นน้ำค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แดงเนาะค่ะ
มาเล่นกับน้องครับผม
ค่ะเมื่อนี้ก็เลยได้เมนูค่ะพี่น้องค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาผู้ใดมาหากันก็ต้องเฮ็ดตอนเนาะค่ะ
บอกน้องอย่ากินก้อยเนื้อนะครับเพราะว่าเนื้อบ้านเฮา
ลาบ
มันแซ่บครับมันบ่คือเนื้ออยู่แถวเบาแดงอยู่นะจะเป็นแบบใด
แม่นค่ะ มันบ่แม่นงัวอันงัวกี่ป่ะเขาเอิ้น
มันเป็นเหมือนงัวฟาร์มงัวอย่าง
อ๋อ
งัวนมบ่หรือจังใดเบาแดงก็บ่ค่อยรู้แต่ว่ารู้แต่ว่างัวเนื้อบ้านเฮานี่มันสิแซ่บเด้
มาจ้าพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันกับเล็กหนึ่งเขามาหอนๆติ๊บปักไงมาสู่อายกินค่ะย่านบ่อิ่มย่านอายบ่อิ่มค่ะพี่น้องค่ะมา
บึงเนี่ยครับอายทวนๆเดียว
อายชวนๆอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ จะหอนบ่หอนหามเป่าเด้อ อ่ะเลยค่ะเดี๋ยวเล็กเอาจักหน้อยหนึ่ง
มา อายกะสิตั้งโปะอยู่นี่แหล้ว
โอ้ย หามเป่าด้วยค่ะพี่แดง
ห้ามเป่า คงจะกินฮ้อนๆเลยเนาะ
อยากกินหอนๆอย่าเป่า
ใส่ได้บาทเนี่ยมาพี่น้องมา ก้อยขมนมตั้งครับแซ่บๆน้ำกัน
อาหารอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องคะเล็กก็ต้องกราบขอโทษน้ำผู้บ่กินเนื้อแล้วก็บ่กินดิบน้ำเด้อค่ะ
ขอโทษขออภัยครับสำหรับคนที่บ่กินเนื้อบ่กินดิบเนาะ ถ้าบ่ได้กินก็มาแซ่บๆน้ำกันครับ
ขมอำลำค่ะกะลีค่ะ ผักกาดหินนะคะ
อันนี้ก็แม่นบ่สีม่วงนี่
ลองกินเบิงพี่แดงแซ่บเด้อค่ะ
มันกินได้บ่ได้ไปโรงพยาบาลนี่แปลกแล้วเนาะ
เนื้อหั่นๆเนาะค่ะ เป็นเนื้อ งัวบ้านเฮาเองเนาะจ้ะ
ว่าถึกใจเข้า
ฮ้อนคักบ่
ฮ้อนครับอุ่นแบบบางอย่างดีเลยครับ อายทวนๆนะ
ลูกข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะปั้นมาเนี่ย
ปั้น
พี่แดงเป็นคือเล็กบ่ เล็กน่ะกินข้าวอีหยังกับบ่แล้วคือข้าวเหนียว มันบ่อยู่ท้อง
พี่น้องหลายคนถามอ้ายอยู่ ถามบ่าวแดงหลายอยู่ครับว่า เวนบ่าวแดงกินข้าวเจ้าจักเถื่อป่ะนะ
เล็กอะกินแล้วมันบ่อยู่ท้องจ้ะพี่น้องจ้ามันก็เลยบ่อยากคักปานใดเนาะ
กินแล้วมัน แป๊บเดียวก็หิวอีกนะครับ โอ้ฮ้อนฮ้อน
ก้อยขมค่ะ
ผักแพรวก็มี
กับบรรยากาศยามแลงอุ้ยงามแต่ทางหลังนะ
ฟ้าหลังฝน ฝนหากระเซ้าตกครับ มาเล่นกับน้องกลับบ้านครับพี่น้อง
10 กว่ามื้อค่ะพี่น้องคะบ้านเล็กฝนบ่ตก เพราะอายว่าสิมาเล่นน้ำอายมาหาตกทันทีเลยค่ะคือสิแม่นดีใจเนาะค่ะ
ตกเลยครับ มากับฟ้ากับฝนก็ว่า
มากับฟ้ากับฝนเอาฝนมานำ แซ่บเนาะกินอยู่ไสกับบ่คืออันอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ไอ้หมักแต่ไหน บอกพี่น้องหลายคนอยู่ ก้อยกับจุนี่บ่อแดงนี่มักก้อยครับ ซอยจุกินได้บ่กินแต่ถามว่ามักอะไรระหว่างก้อยกับจุไอ้มักก้อย เป็นคนมัก
มันเป็นอะไรคะมันต่างกันอะไร
ไอ้กินว่าก้อยมันบ่เหนียวมันกินง่ายเขาหั่นบางๆเนาะ
แม่นค่ะ
แล้ว <coughs> เวลาเขาปรุงมันเข้าเนื้อกว่ากันนะ
เด็กมาก่อยแบบมันที่มันมีน้ำแบบนี้ค่ะ
อเจาะเนี่ยเนาะ
มันได้จำนำค่ะพี่น้องค่ะ
เขาเรียกแบบก้อยแบบมีน้ำเพียงอเจาะ คันเขาก้อยแค่ลายมันบ่ได้จ้ำเลย
แม่นค่ะ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นค่ะพี่น้องค่ะกำลังเต็มฝั่ง
ฝนตกนี่ปลาหลายอยู่บ่
ปลาช่วงน้ำขึ้นนี่ก็สิมีแต่ถือแต่พวกปลาใหญ่ค่ะ เป็นปลาแบบพวกตัวละ5-6 กิโลขึ้นไปค่ะพี่
แต่ละมันเนาะ ปลาน้ำโขงครับ
แซ่บได้ปลาน้ำโขงเนาะบ่คาว
แซ่บปลานะแม่อ้ายที่เคยได้กินรอบนะ
อันก้อยปลา
ปลาหมูบ่ปลาอย่างเงี้ย
อ๋อปลาหมูมัน
แม่น
อ๋อค่ะมันสิขึ้นเป็นยาม แซ่บคักค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศริมโขงยามแลงค่ะกับก้อยขมขม
อันนี้เดี๋ยว มักเมาบอก
ลองชิมเบิ่ง
ลองมือก่อนนะมักเมากับก้อย
เพื่อไปกันได้เด้
อย่าไปหาเห็ดได้อพี่น้องนะ อย่าไปหาเห็ดจักเรือครับส้มกับขม
เขาต้องลองวัตถุอย่างนะอย่าให้คนตัวแม่นค่ะ
ต้องลองมันบ่ครับ เอามาประดับครับพี่น้องสีสันสวยงาม
อิหยังเราก็ต้องลองเองค่ะอ้ายอย่าสู่ให้ผู้ใดตัว
เอาอีก
เดี๋ยวก็อิ่มมาได้บัดนี้
มาพี่น้องผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวครับ ถือทิพข้าวมานั่งแซ่บๆน้ำกัน
มาจำน้ำกันค่ะพี่น้องคะ คันก็บ่แม่นอันอื่นหรอกเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่ให้คุยนะว่าคันกินหลายคนมันก็สิเบิดนะก็เลยว่าจำเอาเนาะจ้ะพี่น้อง
ลืมกระเทียม
เลยก็ลืมลูกโดดเอาให้
โอ้น้องเด็กบุกินผักเลยเนาะ หรือว่ากิน
กินอยู่ค่ะกินอยู่ค่ะ
นี่บอกกินอยู่เลยอ๋อ แซ่บ
ตอนใหญ่ๆเอาให้อ้ายเลยเนี่ย
โอ้โอนเลย
โอนเลยค่ะโอนลอยเลย
มอบอำนาจเลยมา
แซ่บค่ะค่ะ
โอ้ วาซาบิอีสาน ขึ้นดังนะครับ
ขึ้นเลยแม่นบ่คะ
ขอบคุณครับ
พี่น้องคะอุ้ยก้อยขมค่ะเขากับบรรยากาศริมโขงยามแลงค่ะพี่น้องแซ่บอำลำค่ะ แล้วก็ได้ข้าวเหนียวห่อนๆมาเนาะพาสองไอ้น้องเพิ่นพากันเฮ็ดเกือบเบิดกระติบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ
ใสสะอาดเลยครับก้อยพี่น้องเอ้ย แซ่บ
อันนะคะมื้อนี้ก็ดีใจแฮงค่ะอ้ายเพิ่นกลับมาจากอันหม่องเฮ็ดงานเพิ่นก็มาเล่นกับเล็กเนาะค่ะ
มาเล่นกับน้องกับนุ่งครับผม
ค่ะแนวใดก็เล็กก็ฝากไงเด้อค่ะส่องเล็กซ่าส์พาจ๊วดกับส่องอ้ายเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผมบ่าวแดงแซบนัวนะครับผมก็ฝาก FC บ่าวแดงอีกช่องทางหนึ่งนะครับเข้ามาให้กำลังใจน้องสาวผู้นี้ได้นะครับผมเล็กซ่าพาจวดนะครับผมเฮากินอยู่ใส่ในบรรยากาศเฮานั่งกิน
ค่ะ แม่นค่ะ บ้านอันอุ่นไอดินค่ะโฮมสเตย์อยู่บ้านสองคอนจ้ะพี่น้องจ้ะอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร
บรรยากาศดีมากเนาะ คือ
บรรยากาศดีแฮงค่ะใกล้ๆกับบ้านเล็ก
บ่าวแดงบอกเลยว่าครั้งแรกที่น้องเป็นพามากินวิวแบบนี้นะครับรอบก่อนที่มาเล่นกับน้องกับ อยู่กับบ้านของน้องกับห่างจากนี่ประมาณ
แม่นค่ะ 5 กิโลบ่ไกลค่ะบ้านเล็ก
5 กิโลกับบ่ไกลกันนะครับพี่น้องก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะที่น้องเล็กพาอ้ายมาแล้วอ้ายคิดว่ามันสวยงามแล้วก็
แม่นค่ะบ้านเมือง แม่ นค่ะพอดี
บรรยากาศมันดี
อันเลขนั้นอันนี้เป็นโฮมสเตย์ของพี่สาวนะคะของเป็นของพี่นกค่ะพี่นกเพิ่นก็ส่วนแบบเลขอันมาเล่นกับพี่แน่เลยก็ยังบ่มีโอกาสแต่มาเล่นกับเอื้อยเล่าจักเทื่อเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสพาอ้ายมาเล่นนำเนาะค่ะมาเล่นบ้านอู้แบบพี่นกแบบเป็นกันเองแฮงค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดไกลไปไกลมาอย่าลืมเด้อค่ะบ้านพักอุ่นไอดินโฮมสเตย์เนาะค่ะอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารมาแล้วสิบ่ผิดหวังเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ครับผม
มื้อนี้เนาะค่ะเล็กกับอ้ายเนาะค่ะสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊าย
ับ